สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ซีรีส์ใหม่ล่าสุดของเราเกี่ยวกับการหักล้างข้ออ้างว่ามูฮัมหมัดแห่งศาสนาอิสลามมีอยู่จริงในศตวรรษที่ 7 ตอนที่แล้วเราได้ให้ภาพรวมว่าทำไมการหักล้างข้ออ้างที่เพื่อนมุสลิมของเราชอบอ้าง ทั้งหมดมีอยู่ 16 ข้ออ้างทำไมสำคัญอย่างยิ่งที่จะหักล้าง เพราะเราอยากจะแสดงให้เห็นอย่างไม่ต้องสงสัยเลย ว่าข้ออ้างเหล่านี้ไม่ได้สนับสนุนแม้แต่น้อยถึงความเป็นอยู่จริงของคนชื่อมูฮัมหมัดตามธรรมเนียมศาสนาอิสลาม วันนี้เราจะเริ่มเจาะลึกเกี่ยวกับข้ออ้างเหล่านี้ และอยู่กับผมในสตูดิโอเพื่อคุยเรื่องนี้ ดร.เจ สมิธพี่ชายที่รักของเรา ดร.เจยินดีต้อนรับกลับมาครับ
ขอบคุณครับ
แล้ววันนี้เราจะเริ่มด้วยอะไร
เราอยากเล่าถึงความเป็นมา เราจะนำเสนอสไลด์ และดูแผนที่ นี่คือแผนที่ที่จะต้องศึกษา และอย่างที่คุณเห็นบนแผนที่ เราเคยใช้แผนที่นี้มาหลายครั้งแล้ว ผมอยากให้ดูบริเวณสีน้ำตาลเข้มของแผนที่ เห็นบริเวณสีน้ำตาลเข้มหรือเปล่า เป็นพื้นที่ที่ตามธรรมเนียม มาตรฐานอิสลาม
คือฮิญาซและเยเมน
ใช่ครับ ซึ่งรวมถึงฮิญาซด้วย ฮิญาซคือที่ที่มะดีนะห์และมักกะอยู่ และเยเมนอยู่ตอนใต้ ที่จริงเริ่มจากตะบุกทางเหนือไปจนถึงเยเมนทางใต้ บริเวณนั้นแหละทางตะวันตกของอาระเบีย ยังไม่ใช่ซาอุดีอาระเบียสมัยนั้น เรียกกันว่าอาระเบียดิเซรตา ด้วยเหตุผลที่ดีมาก เพราะมันเป็นทะเลทราย อย่างไรก็ตามนั่นคือสิ่งที่พวกเขาอ้าง และอ้างว่าทุกอย่างเกิดขึ้นในส่วนตรงกลางนั้น ที่มาดีนะห์และมักกะอยู่ เอาล่ะเรามาเริ่มกันเลย ให้สังเกตว่าตามเรื่องเล่ามาตรฐานของอิสลาม ไม่ใช่ตามเรื่องของคุณและผม นี่คือเรื่องเล่าของพวกเขา นี่คือการขยายออกไปของพวกเขา นี่คือสิ่งที่พวกเขาบอกเรา พวกเขาพูดว่าจักรวรรดิของมูฮัมหมัดตั้งแต่ปี 622 ถึง 632 นั่นคือจุดเริ่มต้นของรัฐคอลิฟะห์ บางคนก็บอกว่าเขาได้สร้างรัฐคอลิฟะห์ในนั้นปี 622 แม้ว่าบางคนจะบอกว่าไม่ได้เริ่มจริงๆจนกว่าปี 624 อย่างไรก็ตามเราจะพูดว่าปี 622 เพื่อให้ง่ายขึ้น ช่วง 10 ปี พื้นที่สีน้ำตาลนั้น เป็นพื้นที่ที่เขาควบคุม พื้นที่สีน้ำตาลครับ แต่หลังจากที่เขาเสียชีวิตในปี 632 ก็มีอบูบักรขึ้นครองอำนาจอีก 2 ปีและตามด้วยอุมันเป็นเวลา 10 ปีตั้งแต่คศ 634 ถึง 644 แล้วก็อุสมานปี 644 ถึง 656 12 ปี หลังจากนั้นก็มีอาลีเป็นเวลา 5 ปีสุดท้าย ตั้งแต่ปี 656 ถึง 661 และเรียกว่าช่วงรัฐคอลิฟะห์รอชิดูน ขอสไลด์ด้วยครับ นั่นคือช่วงรอชิดูน พวกเขาขยายขอบเขตไปยังพื้นที่สีส้มนั้นจากปี 632 ถึง 661 ประมาณ 30 ปี ที่เป็นช่วงรัฐคอลิฟะห์รอชิดูน รวมทั้งอบูบักร อุมัน อุสมาน และอาลีคอลิฟ 4 ท่านในแนวทางที่ถูกต้อง เพิ่มมูฮัมหมัดเข้าไปอีกคนก็จะรวมเป็น 8 ปี ก็ประมาณเกือบ 40 ปี ที่ปกครองพื้นที่สีส้ม และพื้นที่สีน้ำตาลที่คุณเห็นบนแผนที่ นั่นเป็นพื้นที่ใหญ่มาก อันที่จริงเป็นพื้นที่มหาศาลเลย จากตริโปลีทางตะวันตก ไปจนถึงอัฟกานิสถานทางตะวันออก และจากตุรกีทางเหนือ ไปจนถึงเยเมนและโอมานทางใต้ พื้นที่ใหญ่มหาศาลจริงๆ มหาอำนาจที่ใหญ่เป็นอันดับสองของยุคนั้น เพียงรองจากจักรวรรดิไบแซนไทน์เท่านั้น ซึ่งจะไปทางทิศตะวันตก คือแถวยุโรปในปัจจุบัน และแน่นอนไปจนถึงสเปนด้วย เมื่อสิ้นสุดสมัยรอชิดูน หรือคอลิฟะห์ในแนวทางที่ถูกต้อง จากนั้นก็มีพวกอุมัยเข้ามามีอำนาจและราชวงศ์อุมัยเริ่มต้นด้วยมุอาวิยะห์เขาเอาชนะอาลีในยุทธการที่ซิฟฟีน ในปี 661 และจากนั้นเขาก็เริ่มรัฐคอลิฟะห์อุมัย ที่น่าสนใจคือยุคราชิดูน ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคราชิดูนสำนักงานใหญ่จะอยู่ในมะดีนะห์ ซึ่งอยู่ในพื้นที่สีน้ำตาล เห็นได้ที่นั่น
จนถึงสมัยของอาลี
จนถึงเวลานั้นครับ รวมถึงสมัยอาลี แต่ในสมัยมุอาวิยะห์แต่มุอาวิยะห์ไปไหน
ดามัสกัส
เขาไปที่ดามัสกัส และน่าสนใจนะครับ เราไม่มีการอ้างอิงใดๆ ไม่มีเหรียญใดๆ ในเอกสารใดๆ ไม่เพียงแต่มูฮัมหมัดเท่านั้น เราไม่มีการอ้างอิงใดๆสำหรับใครก็ตามที่เรียกว่าอบูบักรหรืออุมันหรืออุสมานหรืออาลี ไม่มีอะไรอ้างถึงพวกเขาเลย น่าจะมีเหรียญ เหรียญน่าจะเป็นสิ่งแรกที่จะมี เราไม่สามารถหาเหรียญที่มีชื่อของเขาได้ ถ้าพวกเขาเป็นคอลิฟะห์สิ่งแรกที่พวกเขาน่าจะทำคือทำเหรียญกษาปณ์เพื่อแนะนำตัวเองกับคนของเขา
ผมก็เคยเรียนมาว่า มูอาวิยะห์และเผ่าของเขาเป็นหนึ่งในชนเผ่าที่แข่งขันกันรอบมักกะ ถ้าที่นั่นเป็นมรดกของเขา
แล้วทำไมเขาจะอยู่ที่นั่น
ทำไมเขาจะไปดามัสกัส
ดูสิ ทำไมคนเขาถึงไม่คิดถึงเรื่องนี้เลย เขาไม่ได้อยู่ในมักกะและมาดินะห์เขาไม่อยู่ใกล้มักกะและมาดินะห์เลย เขาขึ้นไปอยู่ที่ดามัสกัส ดามัสกัสอยู่ด้านบนสุดของพื้นที่สีส้มนั้น มันอยู่ติดกับตุรกี อันที่จริงมันอยู่ใกล้กับจักรวรรดิไบแซนไทน์มาก ดามัสกัสเป็นหนึ่งในเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ มันคงจะสมเหตุสมผลว่าถ้ามีจักรวรรดิใดๆ รัฐคอลิฟะห์รอชิดูนใดๆ พวกเขาจะอยู่บนนั้น ทำไมล่ะ เพราะมีน้ำอยู่ที่นั่น ที่ใดมีน้ำย่อมมีอาหาร ที่ไหนมีของกินย่อมมีคน มีคนก็มีเมือง มีเมืองก็มีนคร มีนครก็มีความเจริญ มีความเจริญก็มีประวัติศาสตร์ เมื่อไม่มีน้ำก็ไม่มีอาหาร ไม่มีอาหารก็ไม่มีคน ไม่มีเมือง ไม่มีนคร ไม่มีความเจริญ ไม่มีประวัติศาสตร์ และนั่นคือกรณีของพื้นที่สีน้ำตาล พื้นที่สีน้ำตาล ซึ่งก็คือมักกะมาดินะห์ที่พวกเขาเล่าให้เราฟังว่าประวัติศาสตร์ของศาสนาอิสลามเริ่มต้น อยู่ในทะเลทราย และนั่นคือเหตุผลที่ไม่มีความเจริญ เราไม่พบการอ้างอิงถึงคนเหล่านี้เลย 4 คน 5 คนรวมทั้งมูฮัมหมัดด้วย มูฮัมหมัด อบูบักร อุมา อุสมาน หรืออาลี และเรากำลังขอให้ชาวมุสลิมแสดงข้อมูลอ้างอิงถึงพวกเขาให้เราดู และอย่าเอาข้อมูลของศตวรรษที่ 9 และ 10 มาให้เราที่ถูกเขียนย้อนหลัง เราต้องการข้อมูลจากศตวรรษที่ 7 ถึงคนทั้ง 4 คนนี้ ยุครอชิดูนี้ไม่สามารถหาได้ สิ่งที่น่าสนใจคือพวกเขาทั้งหมดอยู่ที่มักกะและมาดินะห์อย่างที่ธรรมเนียมบอกเรา ทุกเรื่องเล่ามาตรฐานของอิสลามบอกว่าพวกเขาทั้งหมดอาศัยอยู่ในมาดินะห์และก็จักรวรรดิกำลังก่อตั้งขึ้นจากมาดินะห์หากเป็นเช่นนั้น มูอาวิยะห์กำลังทำอะไรอยู่ทางเหนืออีก 12,200 ไมล์ในดามัสกัส
ใช่ครับ
โอเคสำคัญมากจริงๆ ที่นำเสนอขึ้นมาที่นี่ ขอบคุณมากครับ ให้เราไปดูว่าเขาทำอะไรกัน คือก็มาถึงช่วงต่อไปแล้ว และนี่คือราชวงศ์อุมัยยะห์ที่เขาพูดถึง คือพื้นที่สีม่วงนะครับ เขาเป็นคนขยายขอบเขตให้ใหญ่ขึ้น ซึ่งรวมถึง หมายถึงตอนสิ้นสุดของรัฐคอลิฟานั้นนะครับ แท้จริงแล้วในสมัยของอับดุลมาลิกในศตวรรษที่ 7 แล้ว ประกอบด้วยเขตพื้นที่ตั้งแต่ประเทศสเปนทางตะวันตกไปจนถึง เกือบจะถึงแม่น้ำกาบูแล้ว และอัฟกานิสถานตะวันออก และตุรกีทางเหนือ ลงไปถึงเยเมนทางใต้ นั่นเป็นพื้นที่ที่ใหญ่กว่า แต่จริงๆ ตอนนี้ผมไม่สนใจพื้นที่สีม่วง เพราะเราไม่ได้พูดถึงรัฐคอลิฟะอุมัย จริงๆ เราไม่ต้องการนำปัญหานี้เข้ามา เพราะเรากำลังพูดถึงมูฮัมหมัด มูฮัมหมัดมาก่อนนั้นเยอะอย่างเห็นได้ชัด
ใช่แล้ว
เขาเริ่มปกครองในปี 622624 จนถึงปี 632 เรากำลังดูช่วง 8 ปีนั้น ระหว่าง 622 ถึง 632 ช่วง 10 ปี เรากำลังดูช่วงเวลา 10 ปีนั้น คือทั้งหมดที่เราสนใจในตอนต่อๆไปนี้ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า มาดูสไลด์ถัดไป ตามเรื่องเล่ามาตรฐานอิสลาม ให้จำสไลด์นี้จำแผนที่นี้ไว้เราจะกลับมาที่แผนที่นี้อีก แล้ว ชาวมุสลิมอ้างว่าอะไร เรามาดูสไลด์ถัดไปกันดีกว่า นี่คือสิ่งที่พวกเขาอ้าง มูฮัมหมัดมีชีวิตอยู่ในศตวรรษที่ 7 และในฮิญาซอยู่ตรงนี้ครับ ผมให้คุณเห็นแล้ว ตอนนี้มันชัดเจนมากว่าที่เกิดของมูฮัมหมัดคือมักกะ เขาอาศัยอยู่ในมักกะตั้งแต่ปี 570 ถึง 622 นั่นคือสิ่งที่พวกเขาบอกเรา เอาล่ะ แล้วพวกเขาบอกว่า เขาย้ายไปมาดินะห์ซึ่งเขาอาศัยอยู่ที่นั่นจนถึงปี 632
นั่นคือฮิจเราะห์
ฮิจเราะห์นั้นแหละ
ใช่แล้วครับ
มีไคบาอยู่ทางเหนือ ภายหลังเขาทำการจู่โจม และถ้าคุณดูการจู่โจมทั้งหมด เช่นดูที่ผลงานของอิบฮิชาม หรืออัลวากิดี ดูชีวประวัติของมูฮัมหมัดที่เขาเขียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งอัลวากิดี
งานเขียนชื่ออันมัคคาซี
ซึ่งแปลว่าอะไร
ซึ่งหมายความว่าการทัพ
และการทัพเหล่านั้นเกิดขึ้นที่ไหน
จะสังเกตได้ว่าส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับดินแดนทางเหนือ
อย่างแน่นอน แต่ไม่ใช่กรุงเยรูซาเล็ม
ไม่ใช่ซีเรีย ไม่ใช่อียิปต์จอร์แดน
ไม่ใช่อิรักใช่ไหม ทั้งหมดอยู่ในบริเวณตะบู
คาบสมุทรอาหรับใช่ครับ
ทั้งหมดยังอยู่ในดิเซอร์ตาอาระเบีย เยี่ยมเลยครับ การโจมตีเหล่านี้เกิดขึ้นในขณะที่อาศัยอยู่ในมาดินะห์เขาไม่เคยเคลื่อนตัวไปทางเหนือไกลไปกว่าไคบา เขาไม่ได้ไปทางเหนือ ไปไกลกว่ารังสีนี้ ไคบาสำคัญมากครับ เพราะถ้าคุณดูที่แผนที่อีกครั้ง ดูสิว่าไคบาอยู่ที่ไหน มันอยู่ในพื้นที่สีน้ำตาล เขาไม่ได้ไปไกลกว่านั้นเลย
ใช่แล้วที่จริงไม่สำคัญเลยว่าการทัพเหล่านี้เกิดขึ้นที่ไหนในแผนที่มันอยู่ภายในคาบสมุทรอาหรับ
โอเคผมขอเขียนไว้ตรงนี้นะ เขาไม่ได้ไปไกลกว่าไคบา นั่นสำคัญมาก เพราะถ้าเราจะพูดถึงว่ามูฮัมหมัดอยู่ที่ไหน เขาก็ต้องให้มูฮัมหมัดอยู่ทางใต้ของไคบาทุกครั้งที่อ้างถึงมูฮัมหมัดเพราะว่าเรากำลังพูดถึงมูฮัมหมัดแห่งมักกะมาดีนะห์ เราไม่ได้พูดถึงมูฮัมหมัดคนอื่นๆให้จำไว้ว่ามูฮัมหมัดเป็นชื่อสามัญมูฮัมหมัดอย่างที่เรารู้กันดีคือยศศักดิ์มันหมายถึงผู้ที่ได้รับการสรรเสริญนั่นเองไม่ได้มีความหมายว่าผู้ที่ได้รับการสรรเสริญเท่านั้นนอกจากนี้ยังหมายถึงความน่ารักช่างน่าปรารถนามันไม่ได้มีความหมายเพียงแค่ช่างน่าปรารถนานอกจากนี้ยังมีการอ้างอิงที่เราพบในพันธสัญญาเดิมถึงมาเมดมาเมดนั้นเป็นชื่อเดียวกันมหมดในภาษาฮีบรูคือมหมดในภาษาอาหรับมันเป็นตัวอักษรเดียวกันแล้วจะใส่สระในตำแหน่งที่ต้องการเพราะทั้งภาษาฮีบรูและภาษาอาหรับไม่มีการใส่เสียงสระมีพยัญชนะเพียง4ตัวเท่านั้นพยัญชนะ4ตัวเดียวกันนั้นอยู่ในบทเพลงของโซโลมอนบทที่5ข้อ16ช่างน่าปรารถนาหมายถึงโซโลมอนซึ่งอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มนั่นคือมาเมดแล้วคริสตศตวรรษที่4นักบุญอัมโบรสใช้คำนั้น มหามัดในภาษาซีเรียและนำไปใช้กับพระเยซูคริสต์ในฐานะพระเมสสิยา
เป็นสิ่งที่คุณเมลพูดในวิดีโอกับเราในซีรีส์จากงานของ AJ Deus
นั่นคือเนื้อหาของ AJ Deus ทั้งหมดและถ้ามองย้อนกลับไปในศตวรรษที่4มาเมดกลายเป็นพระเยซูคริสต์เมื่อกลายเป็นพระเยซูคริสต์แล้วตั้งแต่ศตวรรษที่ 5-6 และจนถึงศตวรรษที่ 7 เมื่อใดก็ตามที่เราเห็นมาเมด จะเป็นการสรรเสริญที่อ้างถึงพระเยซูนั่นเป็นสาเหตุที่ตอนนี้เรามองไปที่เหรียญนั้นเหรียญที่เราพูดถึงจะมีมุอาวิยะห์อยู่ด้านหน้าและด้านหลัง ผมหมายถึงที่ด้านหน้าเขาถือไม้กางเขน3อัน ด้านหลังจะเห็นคำว่ามาเมดที่ด้านล่างหมายถึงพระเยซูคริสต์จากปี 663 ในศตวรรษที่ 7 ดังนั้นในศตวรรษที่ 7 มาเมดคือพระเยซูพระเมสสิยาและทั้งชาวยิวและคริสเตียนต่างก็รอคอยพระเมสสิยาที่จะมาครั้งแรกคือชาวยิวรอคอยและที่จะมาครั้งที่สองนั่นก็คือคริสเตียนรอคอยดังนั้นมหมัดจึงมีความสำคัญมากในศตวรรษที่ 7 พระองค์ทรงเป็นพระเมสสิยาที่ยังจะมาอยู่ เขาจะมาและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมมันถึงสำคัญถ้าอย่างนั้นมาเมดก็ควรจะพบได้ทุกที่เพราะว่ามันหมายถึงพระเยซูให้สังเกตว่าเราจะเจออะไรผมขอใส่เรื่องนี้ไว้
แน่นอนเราจำเป็นต้องคุยเรื่องนี้ต่อ ดูสิ
ผมเขียนไว้อย่างนี้เขาไม่เคยขึ้นไปถึงประเทศอิรักปัจจุบันอย่างแน่นอนหรืออิหร่าน หรือซีเรียหรือเลบานอนหรือแม้แต่อิสราเอลกล่าวอีกในหนึ่ง มูฮัมหมัดแห่งศาสนาอิสลามอาศัยและย้ายไปอยู่ในพื้นที่สีน้ำตาลทางด้านซ้ายเท่านั้นและไม่ใช่ในพื้นที่สีส้มทางภาคเหนือ
ใช่ครับ เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งในสิ่งที่คุณกำลังพูดอยู่ และผมก็รู้ว่าคุณจะสรุปยังไงเรื่องนี้ เพราะอีกไม่นานเราจะเริ่มต้นหักล้างคำกล่าวอ้างบางข้อที่เพื่อนมุสลิมของเราใช้ และยังไงยังไง บางครั้งเราก็จะพบ มัมเมดหรือมูฮัมหมัดคนนี้ในพื้นที่เหล่านี้ที่คุณเพิ่งชี้ไป
บางครั้งทุกครั้งใช่เอาล่ะผมจะสรุปให้นี่คือข้อสรุปนะครับ เรามาดูกันว่าข้ออ้างถึงมูฮัมหมัดจากศตวรรษที่ 7 อ้างว่าเขาอยู่ที่ไหน ไปดูกันเถอะและสิ่งที่คุณจะเห็นหากคุณดูแผนที่นั้น ข้ออ้างทั้งหมดอยู่ที่ลูกศรสีแดงเหล่านั้นไม่มีข้ออ้างสักข้อหนึ่งอยู่ที่ลูกศรสีน้ำตาล
ยอดเยี่ยมมากขอบคุณมากเช่นเคยดร.เจ และผมหวังว่าทุกคนจะเพลิดเพลินกับซีรีส์วิดีโอที่น่าสนใจนี้ และคุณจะเริ่มมองเห็นว่า ข้ออ้างที่แม้แต่พวกอิสลามเองใช้เพื่อสนับสนุนการมีชีวิตอยู่ของมูฮัมหมัด ที่เขาว่าเป็นศาสดาของศาสนาอิสลาม จะถูกนำไปใช้เพื่อพิสูจน์ว่าจริงๆแล้วเป็นคนละคนเลย และตำแหน่งทางภูมิศาสตร์สำหรับข้ออ้างอิงเหล่านี้ก็แปลกมาก เจอกันครั้งต่อไป ขอให้มีความสุขวันนี้